และคำสั่งของพระเจ้าก็คือให้ทำลายทุกอย่างทิ้งนะฮะห้ามเก็บอะไรมาเป็นของตัวเอง แต่มีชายคนหนึ่งชื่ออาคานเขาได้ไปเห็นเสื้อผ้าเห็นเงินเห็นทองที่เขาชอบเขาก็เลยเก็บสิ่งเหล่านั้นมานะฮะแสดงว่าเขากล้าทำความผิดกล้าฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้า โดยไม่ รู้สึกเกรงกลัวอะไรใดๆเลย นะฮะเรื่องนี้จะชี้ให้เห็นว่า ถ้ามีความผิดความบาปหรือความชั่วบางอย่าง สิ่งนั้นก็จะเป็นเชื้อเป็นเหตุให้เกิดความพ่ายแพ้เกิดปัญหาตามมาได้ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันสิ่งสำคัญที่เราต้องมีก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตสิ่งนั้นต้องเอาใจใส่ นะฮะและหลายคนอยากได้สิ่งฟุ่มเฟือยมากกว่าสิ่งที่จำเป็นนะฮะเราได้เงินมาแทนที่จะซื้ออาหารดีๆมากินให้เรามีสุขภาพดีเราเอาเงินเหล่านั้นไปซื้อสิ่งอื่นเพื่อความบันเทิง แต่ในขณะเดียวกันร่างกายเราขาดสารอาหารเราเจ็บป่วยเราเสียชีวิต อันนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับเอาใจใส่สิ่งที่จำเป็น ก่อน นะฮะส่วนสิ่งอื่นที่ ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะมันก็จำเป็นต้องมีหรอกแต่ว่าอย่าให้มากเกินไปอย่าให้ กลายเป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าครับ ดังนั้นในการเป็นพยานให้กับคนอื่นไม่ใช่เราไปพูดเท่านั้น แต่พยานที่ดีที่สุดก็คือชีวิตที่ดีที่เกิดจากการติดตามพระเจ้า นะฮะ บทเรียนจากพระธรรมโยชูวาตอนที่ 6 เรื่องศัตรูจากภายใน เนื้อหาอยู่ใน โยชูวาบทที่ 7 และบทที่ 8 ใจความก็คือบาปของอาคานในพระธรรม โยชูวาบทที่ 7 และบทที่ 8 ได้กล่าวไว้ก็คือ บทที่ 7 พูดถึงการที่คนอิสราเอลต้องเข้าไป ในเมืองเยริโคเพื่อจะ เผาทำลายเมืองนี้ทิ้ง และคำสั่งของพระเจ้าก็คือให้ทำลายทุกอย่างทิ้งนะฮะห้ามเก็บอะไรมาเป็นของตัวเอง แต่มีชายคนหนึ่งชื่ออาคานเขาได้ไปเห็นเสื้อผ้าเห็นเงินเห็นทองที่เขาชอบเขาก็เลยเก็บสิ่งเหล่านั้นมานะฮะแสดงว่าเขากล้าทำความผิดกล้าฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้า โดยไม่ รู้สึกเกรงกลัวอะไรใดๆเลย แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็จะไปยึดเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองอัย เมืองนี้เล็กกว่าเมืองเยริโค แต่เขาไปแล้วเขาแพ้นะฮะถูกชาวเมืองอัยไล่ตามมานะฮะฆ่าชาวอิสราเอล หลายคนเสียชีวิตโยชูวาก็เลยมา ทูลถามพระเจ้าว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะฮะอิสราเอลจะถูกชาวคานาอันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนหมดสิ้นหรือเปล่า นะฮะพระเจ้าบอกโยชูวาบอกว่ามันมีบางคนในอิสราเอลที่ทำบาป ไม่เชื่อฟังพระเจ้า สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับพวกเขานะฮะต้องกำจัดคนนั้นออกไป นะพระเจ้าก็เลยให้มาจับฉลากทีละเผ่าทีละตระกูลทีละครอบครัวและทีละคนสุดท้ายมันก็ตกกับอาคาน นะเขาก็เลย เอา หินขว้าง อาคานให้เสียชีวิตเพื่อจะกำจัดความผิดความบาปหรือความชั่ว ให้หมดไปจากคนอิสราเอลนะและหลังจากนั้นเขาก็ไป ที่เมืองอัย โดยใช้วิธีล่อให้ ผู้ชายที่เป็นทหารนะฮะออกจากเมืองนั้นมาทั้งหมดแล้วคนอิสราเอลก็หนีให้เขาไล่ตามออกจากเมืองนะหลังจากนั้นกองทัพที่ ของอิสราเอลที่อยู่ข้างหลังนะฮะก็มา ทำลายเมืองนั้น อิสราเอลก็ได้ชัยชนะ เมืองอัย นะเรื่องนี้จะชี้ให้เห็นว่า ถ้ามีความผิดความบาปหรือความชั่วบางอย่าง สิ่งนั้นก็จะเป็นเชื้อเป็นเหตุให้เกิดความพ่ายแพ้เกิดปัญหาตามมาได้ คำถามสำคัญที่ เราจะอภิปรายเพื่อหาบทเรียนคำถามที่หนึ่งก็คืออภิปรายถึงนัยสำคัญของพระบัญญัติข้อที่10เกี่ยวกับเรื่องความโลภท่ามกลางโลกที่ถูกครอบงำด้วยกระแสโฆษณาและลัทธิบริโภคนิยม เราจะสามารถแยกแยะความต้องการออกจากความจำเป็นอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร และเหตุใดการแยกแยะนั้นจึงมีความสำคัญ ความต้องการคืออะไรความ จำเป็นคืออะไรนะฮะ ความจำเป็นก็คือสิ่งที่เราต้องมีไม่มีไม่ได้อย่างเช่นต้องการกินอาหารอย่างนี้ อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะไม่มีมันอยู่ไม่รอด แต่ความต้องการหรือความอยากได้เนี่ยบางอย่างมันเป็นความจำเป็นบางอย่างมันไม่ใช่ความจำเป็น อย่างต้องการมีวัตถุเงินทองมาประดับตัวเองให้ดูดีอย่างนี้ฮะสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะมันเป็นของฟุ่มเฟือยเฉยๆ จะมีก็ดีจะไม่มีมันก็ ไม่เสียหายแต่ถ้ามีมากเกินไปเรานิยมมากเกินไปก็อาจจะเกิดผลร้ายกับชีวิตของเราได้เหมือนกัน ดังนั้นบาปของอาคาน ในการเอา ของที่พระเจ้าทรงห้ามจากเมืองเยริโคเนี่ยอันนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะฮะอันนั้นคือความอยากได้ความโลภ เฉยๆนะฮะและสิ่งนี้ก็ไปขัดกับพระธรรมคำสอนพระเจ้าจึงเป็นอุปสรรคให้กับพวกเขานะฮะ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญที่เราต้องมีก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตสิ่งนั้นต้องเอาใจใส่ นะฮะและหลายคนอยากได้สิ่งฟุ่มเฟือยมากกว่าสิ่งที่จำเป็นนะฮะเราได้เงินมาแทนที่จะซื้ออาหารดีๆมากินให้เรามีสุขภาพดีเราเอาเงินเหล่านั้นไปซื้อสิ่งอื่นเพื่อความบันเทิง แต่ในขณะเดียวกันร่างกายเราขาดสารอาหารเราเจ็บป่วยเราเสียชีวิต อันนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับเอาใจใส่สิ่งที่จำเป็น ก่อน นะฮะส่วนสิ่งอื่นที่ ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมันก็จำเป็นต้องมีหรอกแต่ว่าอย่าให้มากเกินไปอย่าให้ กลายเป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าครับ คำถามที่2ตามเนื้อหาในดาเนียลบทที่9ข้อ4ถึง19ทำไมดาเนียลจึงสารภาพบาปต่อพระเจ้าโดยกล่าวว่าพวกเราได้ทำบาปต่อพระเจ้าทั้งที่ ไม่มีบันทึกใดแสดงให้เห็นว่าดาเนียลได้กระทำบาปด้วยตัวเขาเอง นะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ เมื่อมีความผิดความบาปความผิดความบาปไม่ได้ส่งร้ายต่อ ผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นผู้ทำเท่านั้นแต่มันส่งผลร้ายต่อคน มากมายที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะ ดังนั้นการทูลขอต่อพระเจ้าก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าคนที่ทำผิดทำบาปคนเดียวทูลขอแต่เราทุกคนมีส่วนในการทูลขอต่อพระเจ้า เพื่อให้พระเจ้า เข้ามาแทรกแซงเข้ามาแก้ไขเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นได้นะดังนั้นความผิดใครจะทำก็แล้วแต่ แต่วิธีแก้เราทุกคนต้องช่วยกันแก้เพราะว่าผลนั้นกระทบต่อทุกคน คำถามที่3การเชื่อฟังกฎเกณฑ์และคำตัดสินทั้งสิ้นของคนอิสราเอลมีความสำคัญต่อการเป็นพยานของพวกเขาอย่างไร และหลักการเดียวกันนี้ส่งผลต่อคริสตจักรของเราในปัจจุบันอย่างไร นะครับ คำพยานที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็คือการเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระเจ้าและมีชีวิตที่ดี อันนี้คือคำพยานที่ดีที่สุดนะเมื่อเราดำเนินชีวิตตามคำสอนและเรามีชีวิตที่ดี ตรงนี้คือคำพยานที่ดีที่สุด นะแม้มันจะไม่ใช่ถ้อยคำพยานที่เรากล่าวออกมาจากปากของเราหรอกแต่สิ่งนี้คือตัวอย่าง สิ่งนี้คือหลักฐานสิ่งนี้คือความจริง ดังนั้นในการเป็นพยานให้กับคนอื่นไม่ใช่เราไปพูดเท่านั้น แต่พยานที่ดีที่สุดก็คือชีวิตที่ดีที่เกิดจากการติดตามพระเจ้า นะถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ดีแม้เราจะไม่พูดสิ่งนั้นมันก็เป็นหลักฐานเป็นพยานในแง่ลบ แต่เมื่อมีสักอย่างหนึ่งที่ดีขึ้นมา แม้จะไม่มีการพูดสิ่งนั้นก็เป็นหลักฐานเป็นพยานในแง่บวก พยานที่ดีที่สุดก็คือการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าแล้วทุกอย่างดีเนี่ยตรงนั้นคือคำพยานที่ดีที่สุด